ครับวันนี้ตรงกับวันที่ 8 ตุลาคม 2568 นะครับ ก็เมื่อวานนี้เป็นวันพระทำบุญออกพรรษานะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมีพิธีตักบาตรเทโวนะครับ ก็นี่คือที่วัดสามชุกนะฮะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศของการตักบาตรเทโวของวัดสามชุกให้ได้ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ ครับตอนนี้ พระเดชพระคุณเจ้าก็กำลังสวดมนต์เช้านะครับก่อนที่จะ ออกรับบิณฑบาต ข้าวสารอาหารแห้งนะครับจากญาติโยมที่มา ทำบุญตักบาตรเทโวในวันนี้นะครับ ครับตอนนี้พระคุณเจ้าก็ ลงจาก พระอุโบสถนะครับ ได้เวลาที่ออกรับบิณฑบาต ข้าวสารอาหารแห้งจากญาติโยมนะครับ
แบกทางให้ด้วยนะจ๊ะจะเหยียบเล็บพกนะจ๊ะ
โอ้ไหวลุ้นดันเลยเนี่ย ใช่ไหมตรงห้องเนี่ยใช่ไหม
ไปไหนใครก็ทักมึงคิดยังไง อย่าไปคิดอย่างนั้นดิคิดว่ามันเท่
บอกดีจังเลยคนยังไม่มาเลยนี่แม่เขาเสร็จแล้ว
ครับก็มี ญาติโยมชาวบ้านสามชุกนะครับแล้วก็ บ้านใกล้เคียงนะครับมาร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งวันนี้นะครับที่วัดสามชุกนะครับ
ใส่กล่องใส่ตู้
ได้เข้ากล้องนะ
โอ้เยอะมาเลย
ครับ เจ๊พะเยานะครับก็มาจากสิงห์บุรีนะครับ <laughs> มาใส่บาตรวันนี้ มาทำบุญวัดสามชุก
แกนั่นมาเลย เออนั่นกัน อ้าวยัดกันเข้าไปแก
มาเมื่อไหร่เลย พัน
นานแล้ว
อ๋อ <laughs> มาอยู่นี่ แล้วมันดีมาป่ะ
ไม่มา
ไม่ได้มาทำงาน
ครับ
สบายดี
โอ้สบายพี่ออกกำลังกายพี่
ให้เหมือนตอนทำงานเลย
เออ ไอ้พวกน้องๆที่บอกเมื่อไหร่
ครับ
เกษียณแล้วเบื่อ
นาวาอากาศเอกสถานสารทุวันนะครับก็ มาทำบุญ เกษียณมา 2-3 ปีนะ
ขอบคุณมากนะเมื่อวาน
จ้า
แมวมาเปล่า
ส่งนักเรียน
ก็ยังบังอยู่เลยนะ น้องใบนะครับปราโมท น้องปราโมทน้องใบ ก็จะฝากกล้องอยู่ด้วย
อย่าลืมถ่ายคนที่บ้านนะ
อยู่ตรงไหนกันเลยนะ
ก็เมื่อกี้เดินมาด้วยกัน
ยังไม่เห็นเลย เฮ้ย ใบถ่ายอย่างนี้มั้ง ไม่
ดอกไม้ยังอยู่ที่ต้น เดินมาก่อน เดินจูงมือมัดเลยนะ สร้างภาพ อย่างสัญญาณตั้งนิดนึงเลยมันยังไอ้นี่อยู่เลยใจเย็นไม่ต้องรีบ
กล้องมาช้ามาก
ทีมงานอสม
อันนี้กรรมการชุมชน
กรรมการชุมชนนะ
เขียนลงรายชื่อขนมเริ่มจะจำตัวเองไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วกูเป็นอะไรมั้งเนี่ย
เดี๋ยวมีขนมทองม้วนด้วยปีนี้ ที่คนเสื้อแดงๆ
เป็นบ้า
นั่นน่ะ ไม่ใช่แต่คนนั้นเขาจองใช่ไหม
ไกล
ต้องมีรายชื่อ เขียนไปก่อน ใส่สิ เขาใส่อย่าง
เอานี้ใส่ก็ได้
ใส่
หม้อมันตั้งเป็น หม้อล้น
รถไม่ได้รถไม่ลง
เรียบเลย เทก่อน
ต้องเป็นไม่ได้มีรถ
ระวังให้นะกับแม่
ตอนนี้ก็ จะว่า คนไม่เยอะก็พอสมควรนะครับสำหรับวันนี้
อาจารย์มาช่วยหน่อย อาจารย์มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยอาจารย์อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวจะอยากจะถ่ายรูป คุณเอาคุณหน่อย
แล้วบอกเนี่ยผมบอกว่าจะได้หลอ เดินช้าๆอะไรอย่างเงี้ย
สวยมาก
ตากล้อง
นี่ก็ ท้ายแถวนะครับ
ไข่ต้มใช่ไหม
เดี๋ยวก็ง่ายของมั่นใจ
ค่อยๆค่อย
ให้ผมระวังเนี่ย
จบยังไงนะ
ได้
ไม่เอา ยืนนะจะยืนก็ได้
หมอไปเลย
ไม่ถึงก็ยืนเอา
ให้พามาถึงเลย
ตอนนี้ก็เกือบจะสุดท้ายแถวแล้วนะครับ
ถ้าอุ้มมันจะเข้าท่าหน่อย
ครับตอนนี้ก็เกือบจะ สิ้นสุดนะครับของการ ตักบาตรเทโวประจำปี 2566 นะครับ ปีนี้ไม่ตรงเสาร์อาทิตย์นะฮะ ก็จะตรงกับ วันอังคารวันพุธนะครับ อ้าว
ต้องถ่ายสวยๆนะ
ครับคุณสุภวรรณนะครับแล้วก็คุณสรวุฒิ มาทำบุญวันพระวันพระนะฮะ
เด็กเด็กเว้นที่ไหนมานะ เด็กเว้นที่ไหนมานะต้องรุ่นลูกสักเลยเนี่ย
มาแล้ว
ก็ จบ ขบวนนะฮะ บิณฑบาต
หมดเลย
คุณเป็น
ระวังหล่นนะลูกของหล่นนะลูกไอ้หนู
รู้กันแค่หมด
มาแต่เมื่อกี้หน้าตาใส่บาตร
ไม่มีหลวงพ่อจริงห่วงจะตาย